มีราตรี ทำสิ่งใดจงรุ่งเรืองราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you
เอ้าเอ้า
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday โอเคลูก
มาคินมาหาป้าเลยลูก
อ้าวเป็นป้าซะแล้ว
อ่ะ มีความสุขมากๆนะครับคิงน้องชายนะครับที่พวกเรารักนะครับแล้วก็ อยู่ด้วยกันมา เนิ่นนานแล้วก็ เราผ่านอะไรด้วยกันกันมามากมายนะครับเจอทั้งทุกข์ทั้งสุขนะครับแล้วก็ยังอยู่เคียงข้าง อยู่ อยู่ทำหน้าที่นะครับเหมือน น้องวิทำหน้าที่ เป็นน้องชายคนหนึ่งนะครับที่ ที่เราจะช่วยกันสนับสนุนนะครับช่วยกัน เป็นกำลังใจให้กับครอบครัววงเทวันขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยทั้งด้อมสิงโตนะทั้งด้อมโลมาทั้งด้อมวงเทวันด้อมลุงจุ้งนะครับก็ขอให้คิง เจริญรุ่งเรืองโด่งดังร่ำรวยนะครับแล้วก็ดูแลวาคินให้โตขึ้นมาเป็นพระเอกอีกคนหนึ่งนะครับอ่ะขอให้มีความสุขมากๆนะครับ Happy birthday
To you.
อ่าแม่อวยพรหน่อยไหม เอาสักหน่อยไหม แม่แปลกใจไหมลูกเป็นอย่างเงี้ย